เหรียญที่ระลึกอะค่ะเป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา1 บาท นะคะเหรียญ1 บาทที่ระลึกเราเรียกกันนะคะเหรียญ WHO เราจะเรียกกันสั้นๆเนาะเหรียญที่ระลึกชนิดราคา1 บาท WHO หรือชื่อไทยชื่อเต็มๆก็คือ อนามัยโลกอนามัยโลกเขาเป็นโลกอะเนาะก็เลยเป็นสากล WHO ค่ะอนามัยโลกนะคะ
มันสอบตกอ่ะมันต้องไป เคลียร์ข้างนอก
ครบรอบ25 ปีองค์การอนามัยโลกองค์การอนามัยโลก25 ปีเมื่อปีไหนเนี่ย2516อ๋อก็แสดงว่าอนามัยโลกก็สร้างมาช่วงประมาณอันนี้2516ก็ครบ25 ปีครบ25 ปี2516อนามัยโลกก็สร้างมาน่าจะประมาณใกล้เคียงกับรัชกาลที่9แล้วเลยที่ขึ้นครองราชย์จริงนะ ใกล้เคียงเพราะว่า ครองราชย์ครบ25 ปีเมื่อปี14ใช่ไหมคะ14 14ครบ25 ปีครองราชย์อันนี้ครบ25 ปีปี16อ๋อหลังอีกค่ะหลังในหลวงรัชกาลที่9อีกนะคะเนี่ย
ขอ iOS ปั๊บ
อนามัยโลกนะคะเขาตั้งขึ้นนะคะองค์การเนี่ยนะคะ
ไม่ต้องนาน
ตั้งขึ้นที่หลังรัชกาลที่9ขึ้นครองราชย์อีกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไร
นี่ป้านาชอบค่ะจริงๆป้านาชอบวิชาประวัติศาสตร์สมัยก่อนที่ป้านาเรียนหนังสือนะคะป้านาชอบจริงๆก็จะประมาณนี้ค่ะป้านาจะสนใจมากเรื่องนี้อย่างป้านาก็เอามาเปรียบอย่างเนี้ยค่ะอนามัยโลกครบรอบ25 ปีเมื่อปี16อ่ะ ดูจากเหรียญนะคะ อย่างเหรียญรัชดาในหลวงครองราชย์25 ปีเมื่อปี14อย่างเงี้ยค่ะป้านาก็เอามาโยง <laughs> ได้อยู่ก็ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะป้านามั่วมั่งอะไรบ้างก็เนาะ แต่ก็ได้อยู่นะ ที่เปรียบเทียบได้อยู่นะคือเปรียบเทียบกันว่าสมัยโน้นเนี่ยองค์การอนามัยโลกเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขา เมื่อไหร่เพื่ออะไรยังไงมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็เอามา ดูกันเอามาคุยกัน เหรียญ WHO หรืออนามัยโลกนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ25 บาท ค่ะ องค์การอนามัยโลกป้านาถบอกรายละเอียดหรือยังยังเนาะผลิตออกเมื่อปี2516ขนาด27 มม.น้ำหนัก 7.5 กรัมเท่ากับเหรียญ 2,500 ที่ป้านาถบอกไปเมื่อกี้เนาะ ค่ะจำนวนผลิตนะคะทุกคนจำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญเท่านั้นเห็นไหมคะผลิตน้อยมากค่ะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ1 บาท ค่ะอนามัยโลกตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่ง ของเหรียญ1 บาทคือจำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญนะคะ1 ล้านเหรียญเหรียญที่ระลึก ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะ เนี่ยสวยมากป้านาชอบค่ะป้านาอยากได้เพราะป้านามีความผูกพันกับเหรียญนี้ป้านาชอบค่ะชอบเป็นพิเศษ ชอบโดยส่วนตัว นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ หายากนะคะ ตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่ง WHO หรืออนามัยโลกนี่เองค่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ